อย่าบอกนะว่าพี่เกียรติขับคันนี้นี่ นี่รถพี่เกียรติคันนี้นี่รถพี่เกียรติ นี่ ทีมงานระยองครับ10 ล้อระยองเฮ้ย ไปเลยวะ สวัสดีครับ
ครับ
ไปท่านสจขึ้น เสียงหม้อน้ำเดือดป่ะ หม้อน้ำเดือดป่ะ
พัดลมอยู่ในน้ำ
<laughs>
เข้าเลยพี่ ขึ้นเลยก็ได้
คันไหนที่ถ่ายลงกระปุกสีเขียวคันนี้ป่ะ เอาแล้วสีมันไปไหนแล้วอ่ะ
ฮะ
สีเขียวมันหายไปไหนแล้ว
หายไปแล้ว วันเดียวมันก็หายแล้ว
ได้กี่เที่ยวแล้วนี่
6 เที่ยว 7 เที่ยวแล้ว
ป๊าดแสดงว่าอยู่ไม่ไกล เดี๋ยวพาไปดูบ่อดิน มาเถอะ เกียร์อะไรนี่อีตัน
นั่น
คันนั้นน้องใครอ่ะ
งานของพวกงานเจ้าของงานอ่ะ งาน K13 น่ะ
อ๋อ รถหล่อรถหล่อคันนี้เห็นในเฟซบ่อยอยู่ เข้าไปกลับลำในนั้นเลยรถแรง
ตรงนี้มันเล็กอยู่
<laughs>
ตรงนี้มันโรงพยาบาลไง
ฮะ
มันจะหนาไปช่วงปลาย
โอ้อีตันต้องแบบนี้
มีความระยอง10 ล้อซิ่งเมืองระยองครับ
โอ้ยจะขับได้นานไหมจะไปเปลี่ยนหัวเนี่ย ฮะ
ยาวหัวไม่เปลี่ยนแล้ว
เอาหัวนี้เหรอ
หัวนี้เนี่ยต้องเป็นเอกลักษณ์ใจซีดิ
โอ้ยไม่ใช่แล้วไปเอาหัวอีเนี่ยมาใส่เอ700มาใส่
ทีแรกว่าจะเปลี่ยน
90,000
เขาบอกว่า
รถหล่อ รถหล่อรถหล่อ
โอ้ยหลบเลยดิน้ำแมนเนี่ย
โอ้ยเทหายเลยนั่นน่ะ
ไม่ลืม
ทำไมอ๋อ ลืมปลดเกียร์ โอ้ยมองไม่เห็นเลยกระจกมัว อ๋อต้องใช้รถ200นะมาเคลียร์เอารถใช้รถไถอย่างเดียวไม่ได้ป่ะพี่
นะ ช้า
ช้า
รถเยอะอยู่โหเมื่อเช้า มาพวดเดียวตั้ง10 กว่าคัน
รถ
ติดเป็นแถว
โอ้ ไป ไปเล่นดูบ่อดินหน่อยกิโลนี่บ่อดินกิโล
4 กิโล
โอ้ไม่ไกลหรอก
ลืม
เกียร์ไหนนี่ นี่ครับอีตันแท้ต้องแบบนี้อีตันแท้ต้องแบบนี้ ตอนนี้เห็นพี่เกียรติมาขับรถนะตอนนี้ แต่ก่อนมาขับ รถเล่นรถหัวทีนี้ต้องเอาเป็นงานเป็นงานเป็นการเป็นงานด้วยเนี่ย
ไม่แมคโครเล็กมันไม่ค่อย work ในช่วงนี้รถมันเยอะ
นี่ไง ท่านสทหาอยู่ขายให้ท่านสทนี่
ขายไปแล้ว
ขายแล้ววะ
ขายไปแล้ว
ขายไปเท่าไหร่
ขายไป600,000
600,000โอ้
แล้วก็ไปเอาคันนี้มาคันนี้ก็รถน้องชายกันไง มันรถญาติกันไงก็เลย มันก็ไม่อยากขายเราไปบีบคอนนะ
<laughs> แสดงว่ารถเยอะใช่ไหมเนี่ย โอ้ล็อกกี้คันนี้มองก็
ไม่กี่คันครับนี่
สวยมากเลย
10 กว่าคัน
10 กว่าคัน
ล็อกกี้คันนี้สวยมากเลยเดิมๆเลย เนี่ย
เดิมเลยคันนี้หัวเดิมเลย
เปลี่ยนมาใหม่ เอ้ยมันหัวไทยนี่
หัวไทยคันนี้รถเดิม
โอ้ รถเดิมทั้งคันบ่
ไอ้คันหน้าก็เดิม คันหน้าก็หัวเดิม
เนาะ
ตั้งแต่ซื้อรถป้ายแดงเลย
โอ้ ไอ้ล็อกอะไรจัมโบ้แท้เลย
ใช่
เขาเรียกกันจัมโบ้ไหมรุ่นเนี้ย
ไม่โบแล้วมัน210รุ่นแรก
210รุ่นแรก
เฮ้ยคันนี้มัน240
เออก็จัมโบ้นี่ นี่ดูสเต็ป
ค่อนข้างแข็งแรงใช่ไหม
โอ้รถแรงกันนี่ไหม
ปี18
<laughs> ดี11เปลี่ยนหัวเลย ดีดนี่ดีดยังเนี่ย
แล้ว
วัด โอ้ยเย็นๆเดี๋ยวมันจะไม่ถึงบ่อ <laughs> มา เสียงเทอร์โบไหม โอ้โหแน่นอน เกียร์มันดีดดิ
ฮะ
เดี๋ยวเอามือจับเอาไว้เกียร์มันดีดป่ะ
ไม่ดีมันถนัดกว่าไง
อันนี้เกียร์ไหนแล้วเนี่ยเกียร์ 8แล้ว
แค่8
เมื่อกี้ออกตัวเกียร์ไหน
แค่4
เกียร์4โล4
เราวิ่งหนีแข็งเลย
นี่เลี้ยวขวาป่ะหรือว่ากลับรถ
ยกขวา
เลี้ยวขวา วิ่งได้กี่วันแล้วนี่
แปลงนี้เพิ่งจะลงวันเนี้ย
อ๋อ
นี่ลงแปลงตรงนู้น ลงแปลงตรงซอย7ตรงนู้น
นี่พี่เกียรติต้องทำอย่างนี้รับขุดหินขุดบ่อขุดอะไรเหมือนเขานี่ แล้วก็จอดไว้หน้าบ้าน <laughs> จอดเอาท้ายไว้หน้าบ้านเลยเอาหย่อนไปทางถนนนิดนึง <laughs> เพราะว่าบ้านพี่เกียรติหยุดไฟแดงพอดีก็เป็นป้ายโฆษณาไง
หน้าบ้านก็มีป้ายอ่ะ
โอ้เขาไม่เห็นหรอกเขาต้องดูท้ายรถแค่นั้น เออเนาะชลบุรีเนี่ยระยองก็ชอบวิวบรรยากาศ ภูเขาสับปะรดแล้วก็มีบ้านอย่างนี้เนาะ เป็นเอกลักษณ์เลยอ่ะกระบะฟ้าแดงฟ้าลายอย่างเงี้ย ของพี่เกียรติเป็นอะไรเนี่ยเป็นเหล็กใช่ไหม
เหล็ก
ซื้อมาเท่าไหร่คันนี้
60
600,000แต่เขายัดอะไรมาให้หมดแล้ว P11 เกียร์อีตัน
อีตัน
ข้างล่างอะช่วงล่างอะ ZM
ZM นะ
โอ้โห เชสซีใหญ่ไหมคันนี้
ก็สิเจ้าอินซีอ่ะ
เจ้าอินซีก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ
ใหญ่
เปลี่ยนแค่หัวก็จบแล้ว
มันต้องหัวนี้แหละ
ไอหัวดำ
เอาหัวใหม่ไปแซงเขามันก็
ไม่มันมีหัวโปรเฟียโยนั่นน่ะหัวโปรเฟียที่มันมีอะไรแต่งญี่ปุ่นที่ผมไปรีวิวเห็นไหม ไม่ใช่คนระยองนี่พ่อไปซื้อเอา โอ้ ไล่ล็อกกี้หนีไม่ออกเลย ตอนนี้เครื่องเดิมไหมเนี่ย
K13
โอเคเปลี่ยนไปเกียร์13แล้ว
อาจจะ K3 K ตันเหมือนกัน
อันนี้ก็เข้าเกียร์ได้คล่องดีอยู่นะโอ้
วิ่งไปแล้วเล่นก่อน <laughs> โอ้
ขับเหมือนรถหกล้อเลยไหม
ไปง่ายไงเครื่องใหญ่ง่าย
ผมว่าทางระยองเนี่ยไม่ว่าจะหน้าฝนหน้าอะไรวิ่งได้หมดเลยอะ วิ่งได้ราคาดีไหมเที่ยวหนึ่ง
ก็ไม่เคยเท่าไหร่แต่ก็พอได้
700-800
ไปถึง
ไม่ถึงป่ะ
ค่าวิ่งอย่างถ้าค่าวิ่งอย่างเดียวนะ 400
ครับ อ๋อ ไม่ต้องรวมดินไม่ต้องรวมเกรด400โอ้ยได้ดีอยู่ดิ
400
ไปกลับแค่นี้เอง
น้ำมันเราก็ประมาณ100 กว่าบาท
เขาวิ่งอยู่
เที่ยวนึงอ่ะ ผมไม่เชื่อหรอกถ้าพี่เกียรติขับ100 กว่าบาทไม่ได้หรอก
100 กว่าบาท
ครับ
ลองกันมาแล้ว
<laughs>
โอ้เนี่ยนั่งคุยมากเพลินเลยเนี่ย เข้าเกียร์ติดเกียร์ถูกเลย
สรุปรถมีกี่คันเนี่ยวิ่งอยู่เนี่ย
10 กว่าคัน
ดูดิเยอะมากเลยเนี่ยไล่กันมา
ผมว่าแล้วไง ไม่ทำว่า10 คันเนี่ยสังเกตดูแล้ว
แสดงว่าแปลงเนี่ยเสร็จวันนี้ใช่ไหม
ไม่แต่วันนี้เราข้างหลังอีก
อ๋อมีข้างหลังอีก
ข้างหลังก็ดังอีก เขาเจ้าของเดียวกันไง ไอ้แปลงซอย7กับอันเนี้ยมันเจ้าของเดียวกันแต่เขาอยากให้เสร็จอันนี้ก่อน
อ๋อ โอ
รุ่นไหนตั้ดครับนี่200รุ่นไหน
อิตาชิ แล้วก็โอเบ2ตัว
วันหนึ่งได้กี่เที่ยว
20นั่นแหละ
20โอ้ยเที่ยวละ400ได้20เที่ยวมันก็รวยแล้วเนาะ วันหนึ่ง 8,000 ไม่ใช่ 8,000 น่ะวันหนึ่งอ่ะ
ถ้าขยันนะ7 โมงเนี่ย เขาตัดแล้วได้มา
โอ้ยวันละหมื่นได้เลย
20 อ่ะ
วันหนึ่ง 8,000 หาค่าน้ำมันแค่
อ๋อ
2,000
แต่พี่ได้ไม่ถึง18 19เต็มที่เพราะพี่มาสาย
ก็ ค่าน้ำมัน 2,000 ใช่ไหม
น้ำมันอยู่ประมาณ ไม่รู้ว่าเติมทีก็ 4,000 นะ 4,000 ต้องได้20กว่าเที่ยว21 22เที่ยวอ่ะ
ก็นั่นแหละ ไม่หมดใช่ไหมวันหนึ่ง 4,000
ไม่หมดหรอก
ป๊าด วิ่งงานเหลือๆเลยเนี่ย
เอา
5,000อ่ะ
วัน5,000พอ
เออวันละ5,000หาค่าน้ำมันแล้วอ่ะ
ไม่ต่ำ 5,000แล้ววันหนึ่งเอาง่ายๆ
เอาเงินไปไว้ไหนนี่
โอ้ย
วันละ5,000
ภาระท่วมหัวหมด
<laughs>
วันละ5,000
ไม่ใช่หรอกแมคโครเล็กอะถามว่าแมคโครเล็กอะเนี่ยแมคโครเล็กได้ดีกว่านะ
ได้อยู่แต่มัน
วันเท่าไหร่ไม่คนเล็ก
แมคโครเล็กอะแถวเนี้ยวันละ 4,500 4,500น้ำมันเราเอาเต็มที่1,000ใช่ไหมข้ามกลับ500
โอ้
600
อันนี้เจ้าไหนเนี่ย
เนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีเด็กมีเด็ก เห็นว่าโหดๆอย่างนี้ก็มีมารยาทอยู่นะ
เออ
<laughs> มีมารยาทของผู้ดีอยู่นิดนึง
เออ
เอาดินในนี้ป่ะ
ได้จริงในเนี้ย
เอา อ๋อเขาปรับพื้นที่เขาก็เลยต้องการเอาดินออก
ใช่
ก็ได้ดีไปเลยนี่ นี่ทรายน่ะทรายแต่ละ
โอ้
ทรายมีแต่ทรายล้วนๆ
ทรายล้วนๆเลย
บ่ต้องมากองบ่ต้องมาอย่างไงมันเป็นทรายเลย
โอ้เอาดินอยู่ที่นี่เลย
ขุดออกคือเป็นทราย
ไม่ได้เอาบ่อลึกอะไรมากมาย โอ้มาแต่ทางเลย
อันเนี้ยเขาให้เราปรับพื้นที่ให้เขาฟรีๆเลยใช่ไหมนี่
ทาง ผมมาซื้อเขาพวกผมมาซื้อ
อ๋อซื้อดินเขา
ใช่เขารับปรับตรงนี้อยู่แล้วยังไงเขาก็เอาออกครับ
ยังไงอ๋อ
อ๋อแล้วก็
เขามาซื้อดินเขา
โอ้มีรถวิ่ง10 ล้อนี่สบายเลยไม่โคยังว่างอยู่เนี่ย
ก็พวกผมมาอยู่ประมาณ5-6 คัน แล้วก็รถเจ้าของบ่อก็ช่วยวิ่งอยู่ประมาณ หลายคันอยู่
อีกทีมเขาก็มีช่วยเหมือนกัน นี่ครับ ฮิตาชิแล้วก็โกเบตักอยู่ในนั้นสาม
ยอด 3 คัน10 ล้อยังว่างเลยอ่ะ
ยืนหลังเสือวันหนึ่งน่าจะน้ำมันประมาณไม่เกิน 4,000 แต่ละคัน ยืนหลังเสือตักโคตรเท่เลย นี่โอ้โห นี่ วิ่งที่นี่ซ่อมที่นี่
รถเจ้าของบ่อ
อ๋อเขาก็เอาที่สูงเอามาใส่ที่ต่ำ
ใช่เขาคัดออกหมด
อย่างตัดตัวท่อบางไส้เลิกวะ ไส้ประมาณ3 เมตรเนาะใช่ไหม
ทรายอยู่ข้างหน้า
ตายอยู่บน
ไส้ล้วนๆน่ะไส้ล้วนๆน่ะ
นั่นแหละอยู่บนข้างล่างจะเป็นดินเหนียว
ข้างล่างเป็นลูกรังนั่นเนี่ย
แต่ไม่เจอดินแข็งเนาะ
เจอก็เจอหินเลย
เออเป็นหินเป็นก้อนเลย
ไม่ขาว
ถ้าอย่างนั้นน่ะระเบิดป่ะหรือยังไงแยก
เขาก็คงจะต้องระเบิด
นี่ลูกลังนี่ลูกลัง
อ๋อลูกรังดินเหนียว มีดินเหนียวด้วย
โอ้ความลึกประมาณ3 เมตรได้นะเนี่ย
โอ้ดินอยู่ที่เขาบอก มีหินด้วย
เกิดมาเป็นคนระยองทำไมโชคดีจังเลยงานก็มี โรงงานเขาก็มาหางานถมดินก็มีตลอดทั้งปี ถ้าพี่เกียรติเป็นคนขยันเหมือนคนทางบ้านผมเด้อ พี่เกียรตินี่จะมี เป็นเท่าแก่10 ล้อสัก50 คันเลยเพราะว่าเผลอแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปหาขับรถวิบากอีกแล้วขึ้นเขาอีกแล้ว เดี๋ยวก็ไปหาออฟรถ
ก็เนี่ยไปด้วยกันหมดเลยเนี่ย
อ๋อถ้าไปด้วยกันหมด
ก็ไปที่ขับเนี่ยก็ขี่วิบากมาไปก็ไปด้วยกันวันไหนฝนตกก็
อ๋อ ไป
ไปเฮ้ยไปเหนือไหมไปก็ไป 3-4 วันก็ไป
โอ้ แต่มีงานตลอดใช่ไหม
ก็พอมีเรื่อยๆครับไม่ถึงก็ตลอดหรอกก็
รถเจ้าของงานครับ
อันนี้ยังใหม่
จบเป็น
ลักกี้
อยู่นี่
แปลงๆไป
ล็อกกี้
นะ ใหม่ๆเลยนี่
ล็อกกี้ ล็อกกี้ต้นตระกูลเลยใช่ไหมเนี่ยคันนี้
ใช่ใช่
เฮ้ยเจอหินว่ะพี่เกียรติ กระจกลงไม่ได้ด้วย
เปิดตู้เลย
ไม่ร้อน เจอหินอ่ะ เดี๋ยวเขาจะว่าเอา เดี๋ยวฟังเสียงนะ
ต้มไฟ
อ๋อ
ฟัน โต
มันเป็นอ๋อบทจะโดนเป็นก้อนก็เป็นก้อนเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่เป็นก้อนมันก็แตกนะมันไม่ได้หิน
เออมันแตก
เขาเรียกว่าหินเกล็ด
มันเป็นดินนั่นแหละ
หินเกล็ด คล้ายๆกับว่ามันจับตัวแข็งเป็นก้อนเฉยๆแต่มันก็แตก
โอ้มีหินพร้อมเลยนั่นน่ะเห็นไหม
โอ้ยแมคโครกินง่ายแท
บัดยุ่ยก็ยุ่ยเลยได้นั่นน่ะเห็นไหม
้ ฮะ
โอ้
มันเหมือนกองสต็อกเลยไหม
ฟันไม่คือบ่เปลี่ยนฟันปะเอาฟันปีศาจใจนี่
เนี่ยมันเหมือนกองสต็อกเลยไหมตักง่ายๆเลยไม่แข็งไม่อะไรเลย
ไม่ได้ออกแรงเลยนะ
มันคือกอง
ดูมีหินด้วยไหม
ให้ท่านต่อ
ฮะ
มันคือกองสต็อกบ้านเฮาเนาะ
แม่น
โอ้อย่างนี้แมคโครนี่สบายเลยไม่มี
ลืมนะบอยกี่มุกกี่มุกเลย โอ้ยเปลี่ยนฟันปีศาจเลยเดี๋ยวนี้
แปดตัก
เดี๋ยวดูพี่เกียรติออกตัวหน่อยสิ ออกตัวหน่อยสิเกียร์ตันเกียร์ไหนเนี่ย
เจ็ดสาม
เกียร์สามเมื่อ รถเอนะครับแต่ว่ารูนี้ไม่ปิด โจงโปงอยู่นี่
แอร์เย็น
เอ๊ะ
แย่งกันปล่อยลงไหม
แต่ว่า
ไม่ใช่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็เอาจากน้องชายมากันเนี่ย แล้วก็ยังไม่ได้เก็บยัง
ให้ผมหาหัวให้ไหมราคาไม่แพงอ่ะ
อยากจะเก็บส่วนนี้ไว้เรื่องอะไรอยากจะเปลี่ยนคันเมก้าใจทีแรกก็อยากจะเปลี่ยนคันเมก้า
แล้วไม่กล้ามาใส่นี่
แล้วก็เอาคันนั้นมาซ่อมแล้วมาใส่นี่
มันเป็นอะไรไม่กล้าขนาดนั้นอ่ะ
มันก็ผูกเสาผูกประตูอะไรนิดหน่อยไม่ได้เยอะแยะ แต่ทีเนี้ย พวกเขาก็ว่าอย่าไปเปลี่ยนเลย
มันไม่คลาสสิก
มันไม่คลาสสิกมันเป็นเอกลักษณ์เลย
เอาเก่ากว่านี้ไหมผมจะหาให้ถ้าอยากจะคลาสสิกอ่ะ เอาจะแปลงร่างเป็นหน้ายาวไหม โอ้ย ให้สบายหน่อย
เขาบอกไปเอาเมก้าแซงเขาเขาก็ว่าเมก้าอยู่ดี
ไม่ต้องสิเมก้าหรอกเอาอันนี้ก็พอโปรเฟีย
นั่นแหละเขาก็ว่าโอ้ยรถมันแรงอะไรเงี้ยโซเฟียเลย
รอ
เอาเจ้าซีแรงโอ้ยเจ้าซีกันนี้ทำไม
โปรเฟีย 70,000อ่ะครบทุกอย่างได้ทั้งหม้อน้ำอ่ะเอาไหม
น่าอยู่
ที่ผมไปรีวิวอยู่ข้างหลังเชียงกงอ่ะ เดิมๆเลยครบทุกอย่าง แต่มันจะกว้างนะ เต็มกระบะพอดีเลย แต่ทางระยองนะผมพูดตรงเขาชอบรถหัวเล็กกระบะกว้าง ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ ชลบุรีระยองอ่ะ ชอบรถหัวเล็กถ้าเป็นล็อกกี้ก็เป็นล็อกกี้หัว6 ล้อ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
มันถูกไง
อ๋อ เนี่ยถ้าหัวใหญ่ๆโตๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยชอบหรอก ชอบหัวเล็กๆไป ซัดขึ้นเนินครับ สบายมากเลยเอาวิ่งเอา แล้ววิ่งงานอยู่ใกล้บ้านอีกต่างหาก
ไม่เรียกว่าวิ่งอยู่ตัวรอบมันไม่ใช่เลยตัวนี้มันไปเหมือนรถปิกอัพเลยตัวนี้
ใส่กี่ตัก 8 ตัก
โอ้
ตัด
8 ตัก 8 คิว มันทุกน้ำหนักประมาณไม่เกิน10 ตันน่ะ อยู่แล้วเรา
ก็แถวนี้ตอนนี้มันแบกไม่ได้
แต่ไม่ได้หรอก
มันต้องทำตามกฎหมายทุกอย่าง
เขาไล่จับ เขาไม่ได้ตั้งด่านจับเหมือนแต่ก่อน นี่ไงไมโครเล็ก
ส่วนมากแถวนี้ก็จะเป็นงานแบบนี้เห็นไหมเรื่องกระปรับพื้นที่แปลง
เอานั่นก็ นั่นก็มีอีกทีมหนึ่ง นั่นก็มีอีกทีมหนึ่ง นี่ก็อีกทีมหนึ่ง <laughs> ทีมอันนี้ทีมเคลลิ่ง
ทีม
เขาจะขยายถนนป่ะ
น่าจะขยายมั้ง เส้นนี้มันก็ไปบ้านผมได้เหมือนกัน
อ๋อ
มันขนานกับเส้นนั้น
จากนี้ไปบ้านพี่เกียรติกี่โล
อันนี้ซอย8ไอ้อันนี้ซอย11ซอย11ก็นับ กิโลละซอยอะบ้านผมซอย5ก็ประมาณ6 โล
6 โล
ประจำอยู่นี่
ดูดิวิ่งลงเนินอีกแล้วประหยัดน้ำมันปล่อยเกียร์ว่างก็ได้นะเนี่ย โอ้ยสบายเลย เกิดมาเป็นคนระยองทำไมโชคดีแท้
โอ้ย รถมันก็เยอะแน่ฝ่าจะได้งานแต่ละงาน
ก็รู้อยู่ แล้วหัวลากล่ะหัวลากพี่เกียรติ2 คันล่ะ
ก็วิ่งอยู่
น่ะเห็นมาขับเห็นเท่าแก่มาขับอย่างเงี้ยเล่นๆเนี่ยรถหัวลากก็ยังหาเงินได้อีกอยู่เด้นี่ เราไปอย่างนี้ไม่ได้ป่ะเราไปอย่างเงี้ยเราไปถนนใหญ่แล้วกลับรถมาไม่ได้
ไปแล้วเราก็ไปติดไอ้นั่นเลย
ติดอะไรอะ สะพานป่ะ
ไปติดไอ้เส้น36เองก็ไปยูเทิร์นลำบาก
อ๋อ
เพราะนั้นเป็น4 เลนอ่ะ
ว่าอยู่ทำไมต้องมี <laughs> ผมว่าอยู่ทำไมถึงวิ่งมาคู่กัน แมคโครมันมีคนละคันคนละคันเลย <laughs> อย่างนี้มันก็ตามตูดกันทั้งวันเนี่ยอย่างเงี้ย
ทั้งวัน
ตามตูดคันนี้อยู่ทั้งวันเลย
ว่าจะวิ่ง ตามไปลงซอย7เพราะเมื่อวานเนี่ยวิ่งจากนี่ไปลงซอย7ใช่ไหม
ครับ
ข้างนอกมัน4 เลนกว้างๆไง
<laughs>
แตกกันทั้งวันน่ะ ใส่กันทั้งวันน่ะ
แล้วจะบอกว่าน้ำมันเที่ยวละ100ผมไม่เชื่อจังว่ะ <laughs> โอ้ ถ้าพี่เกียรติขับยังไงก็ไม่เที่ยวละ100หรอกต้องน่าจะ200อ่ะ
น้ำมันเนี่ยอยู่ประมาณ180
อ๋อ
นะไล่ๆกันเนี่ยดังนั้นน่ะ180นะ
ก็เหลือ220โอ้ยวันหนึ่งก็ต้องมีอยู่แล้ว 4,000 5,000 อย่างน้อยๆตีไปเลยไม่ต่ำกว่า 3,000 อ่ะวันหนึ่งอ่ะหาค่าน้ำมันแล้วอ่ะไม่ต่ำกว่า 3,000 วิ่งงานได้ดีเนาะดูเด็รถเต็มเลย บ้านผมทำไมไม่มีแบบเนี้ย ดูครับคนระยองชีวิตความเป็นอยู่ดีมากเลย อยากจะเลือกโรงงานไหนอยากจะทำโรงงานไหนก็ทำได้ ใช่ไหม แต่ว่าโรงงานนี้ทำงานหนักก็มาถามเพื่อนแล้วก็ย้ายโรงงานมา เลือกได้เลยตอนเย็นก็กลับบ้านกินข้าวที่บ้านตื่นเช้ามาก็มาทำงานที่ใกล้ๆบ้าน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีของคนระยองก็คือสามารถซื้อรถแล้วก็ไปวิ่งในโรงงานได้ อย่างพี่เกียรติซื้อรถหัวลากเอาไปวิ่ง ตามโรงงานต่างๆใช่ไหม ก็มีรายได้เป็นเท่าแก่ ดีเนาะ
รายได้ประจำ
ดูดิ ปล่อยไหลนี่ไปถึงไฟแดงพอดีเลย
ถ้าใครอยู่รถตู้อ่ะ
เจม
มา3 คน
ครับ พาท่านสทมาดูแมคโครที่กม35แล้วก็ไปดูที่บางนามาแล้วก็มานี่เนี่ยกลับอย่างนี้ไม่ได้ป่ะ
เขาจะด่าแม่เอาดิ
<laughs> ตรงนี้มันไม่พ้นอ่ะถ้าเป็น6 ล้อก็พอได้ ต้องลงเลยไปนิดนึง ดูสิครับ ชาวระยองโชคดีมากเลย คนระยองเป็นคนที่คุณภาพชีวิตดีที่สุดน่าจะว่าดีที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะ
ไม่ขนาดนั้นหรอก
เอาจริงๆรายได้ต่อหัวดีนะชาวระยองอ่ะ
ใช่แต่รายจ่ายมันก็สูงไง
สูงตรงไหน อยากกินอาหารทะเลก็ถือแหถือเบ็ดไปด้วย อยากจะกินปลาหมึกก็ออกเรือ
ดูมันวิ่ง อันนี้มันสับเกียร์อย่างกับปิกอัพ
เอาเขาวิ่งเร็วพี่ก็ยังตามเขาทันนะเอา เนี่ย T11 T11 กับ K13 อ่ะ ยังตามเขาทันเฉยเลย ฝนตกก็ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ก็อาจจะหยุด ไม่ไอ้ที่มีปัญหาคือมีปัญหาดินมันจะติดล้อขึ้นมาบนถนนไงแค่นั้นแหละ
ใช่ใช่
ไอ้เรื่องเข้าเรื่องมันเข้าได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวให้ดูยาวๆเลยเพราะว่านานๆจะได้มาถ่ายคลิปอยู่โซนนี้ แต่ว่าถ้ากล้องมันสั่นก็ไม่ต้องว่าถ้าพี่เกียรติขับรถไม่นิ่ง ดูดิไปแล้ว
อ๋อ
ไปแล้ว
ไม่มีเลยเพราะว่าจะ
เที่ยวนี
รอ้
เสียสละให้ค่าน้ำมันไปก่อนเที่ยวนี้
ได้ไม่งั้นไม่เล่นไม่ได้มันไม่ทันไฟเขียว
อ๋อ
ดูน่ะดูเดินปุ๊บใส่อย่างเดียวเลยอ่ะไม่ทันไฟเขียว
กลับไปให้ทันไฟเขียว แต่รถคันนี้วิ่งดี เนี่ยเกียร์ขึ้นง่าย รอบมาไว
ถ้าไม่หวนก็ไม่ทันไฟเขียวอ่ะดูเนี่ยยิ่งเขาต้องมาอีกนะ
ใช่ วนรถกลับมาทันไฟเขียวเสยเลยโอ้
เออ
ไฟเขียวนานดีเนาะ เอ๊ะมาทันคันนี้เฉยเลยไหม
เออ เออเขาท่าอยู่เลย เอาเครื่องเขียวนี่มาตั้งเครื่องเขียวนี่มา
โอ้ตายแล้ว
เดี๋ยวนี้รถเดิมๆอยู่ยาก
เออ
หน้าคณะเดิมๆคันหน้านั่นแหละ
ไอ้หลงไอ้หลง
โดนพวกผมต้อนทั้งวันอ่ะ
<laughs> เหนื่อยใช่ไหมถ้าหนีก็คือเหนื่อย
เหนื่อย
มันเข้ากันดีแล้วเครื่อง P11 กับเกียร์อีตันเนี่ยเนาะ รถแมคโครเขี่ยลงรถไถเป็นตัวปรับ
เราตัด
นั่นนั่นเห็นไหมหลงก็พาทำอยู่เห็นไหมน่ะ นั่นพี่ต้องเข้าไปทำเหมือนเขานั่น
ไม่รอดอยู่แค่ตรงนั้นแหละ
<laughs> ได้อยู่ไอ้หลงมันเจ้าบ่อดินเด้ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวดูมันจะหลบไหมเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ลงไม่ได้กินมันหรอก
ไม่ได้กินมันหรอกไอ้หลงมันเจ้าบ่อดิน เดี๋ยวพี่เกียรติจะทำมั่ง แล้วแม่ครูก็มีสลิงหรือเปล่ามาดึงหน่อยดิ
เอาขึ้นไปด้วย
พรรุ่งโรจน์ เดี๋ยวพี่เกียรติจะติดโชว์ตรงนี้หนึ่งสเต็ป แต่ถอยดีกว่า โอ้แรงมากเลยว่ะ
เหรอ
หมอเก่งเป็นเจ้าอินทรีอ่ะ เอ้ยตัวนี้ไม่ใช่เจ้าอินทรีนี่ตัวนี้มันซูโม่นี่
เต็มสี
อ๋อเจ้าอินทรีใช่ไหม
เต็มสี
คอนโซลมันคล้ายๆกัน
ไม่ได้คุณพ่อ
คล้ายๆซูโม่
ทำไมเขาไม่เอาผู้สีขึ้นเนี่ย
นะ ที่ออกมันก็ไม่ถือว่ากองเล็กไม่ถือว่ากองใหญ่พอดีพอดี เนี่ยชอบล็อกกี้มากเลยหัวเล็กนิดเดียวแต่ว่ากระบะ เยตันต้องเข้าใจมันด้วย มันเยตันต้องเข้าใจมันด้วยเพราะว่าบางทีมันเข้ายาก
เป็นจังหวะ
เป็นจังหวะของมัน
มันเข้านิ่มนะ
แอร์เย็น ฮะ
พอคุ้นๆแล้วมันเข้านิ่มนะ ถ้าคุ้นรอบคุ้นอะไรมันเข้าง่ายนะ
ไม่จังหวะแรกไงเข้าจังหวะแรกอ่ะ จะดันยากหน่อย
มาตอนเอารถมาวันแรกอะแก้ทั้งวัน
<laughs> ไม่ได้รอบ
พวกแซวทั้งวันอะไฟแดงเอาเยอะ
<laughs> จะทนขับหัวนี้ได้นานไหมเนาะพอมีตังค์หน่อยก็จะไปเที่ยวเซียงกงนะทีเนี้ย กระจกอะไรไฟฟ้าบ่เนี่ย
เอ้ย
จกธรรมดา แต่ลงง่ายไปนั่งอีกไปเรื่อยๆ โอเคครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับโอ้โหโชคดีมากครับใครที่มีรถที่อยู่ระยอง น่าจะมีคนถามว่าต้องการรถร่วมไหมพี่เกียรติต้องการรถร่วมไหม
เต็มแล้ว
เต็มแล้วถ้าเกิดแปลงใหญ่ๆเดี๋ยวจะประกาศใหม่ใช่ไหม
ได้
เอาไว้เจอกันครับถ้าเกิดว่ามีถมแปลงใหญ่ๆเดี๋ยวผมจะ ลงคลิปให้ว่าต้องการรถร่วม เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ